เราก็แค่ปรับทุกข์กันในหมู่เพื่อนฝูง แล้วก็มีลูกคู่มายิงมุกว่า เอาโอเลี้ยงหรือข้าวผัดดี หรือว่าทหารมารอข้างหน้าบ้านแล้ว แต่ว่าในตอนนี้การกระทำเหล่านี้ไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว ทั้งหมดนี้คือกระบวนกระบวนการสร้างความกลัวและอาหารอันโอชะของเผด็จการที่ชื่อว่าความกลัว ไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรให้มันเสียเวลา เผด็จการก็เหมือนโจรที่เข้ามาปล้นอำนาจเราริดรอนสิทธิที่เราพึงจะมี เราคิดแต่เราพูดไม่ได้เพราะเรากลัว เรากลัวว่าราคาที่เราต้องจ่ายมันจะแพง ท่ามกลางสภาวะความเงียบงันของสังคม เราสูญเสียอะไรไปหลายต่อหลายอย่าง บางอย่างประเมินมูลค่าได้ บางอย่างประเมินมูลค่าไม่ได้ เราสูญเสีย มูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาล โดยที่มี ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รุ่นพี่เตรียมอุดมของเราที่เคยเป็นอดีตนายกฝ่ายเศรษฐกิจ ที่บริหารเศรษฐกิจและนโยบายต่างๆได้ไร้ประสิทธิภาพ เราสูญเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศ จากความชะงักงันของนโยบายของรัฐบาลพลเรือน ที่บางครั้ง จะทำตามนโยบายต่างๆ ก็ทำไม่ได้เพราะถูกรัฐประหารเสียก่อน เราสูญเสียพรรคการเมืองต่างๆ จากการกำจัดฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ผ่านการแทรกแซงอำนาจศาลและตุลาการที่วัด เราสูญเสียพรรคไทยรักไทย พรรคไทยรักษาชาติ หรือแม้กระทั่งพรรคอนาคตใหม่ พรรคที่รุ่นพี่ของเราธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้าพรรค เราสูญเสียรัฐธรรมนูญถึง สิบเก้า ฉบับที่ถูกทิ้งจากการรัฐประหารซ้ำๆซากๆของทหาร เราสูญเสียนักกิจกรรมทางการเมือง ประชาชน จากการบังคับให้สูญหายของรัฐบาล เราสูญเสียจิตรภูมิศักดิ์ปัญญาชนคนสำคัญและรุ่นพี่เตรียมอุดมของเรา เราสูญเสียเพื่อนร่วมชาติไปจำนวนมาก จากเหตุการณ์ถีบลงเขาเผาลงถังแดง ที่รัฐ ที่รัฐทำอย่างทารุณกับประชาชน แต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว เราจะมูฟกันไปที่ตึกหนึ่งค่ะ
ตึกหนึ่งกับศาลาพระเกี้ยวแก้วนะครับได้หมดเลย นะครับหลบหลบฝนกันก่อนครับ สุขภาพทุกคนสำคัญครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะป่วยไม่ได้มาประท้วงกันต่อครับ